สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วนะ
ไทยอัน
ต้องใช้ช้อนไหม
แล้วแต่ตั้งกล้องอยู่ว่าอันจักรอบ
18 18รอบ มื้อนี้น้องเจ้ยเฮ็ดไก่ทอดคาราเมล
<laughs>
<laughs> บอกว่าไก่ KFC เอาสีสวยๆ
สีสวยๆเพิ่นวะแป้งทอดกรอบก็ใส่หมดโอ้
เอามื้อนั้นทดลองเฮ็ดไก่ KFC อู้จะเป็นลมแล้วจะเป็นลมแล้ว กินข้าวดีกว่า ไม่ต้องใช้ช้อนต้องใช้ช้อน
มันเคี่ยงแถวมันนี่
เครียดเครียดโมโหหิว
มื้อนี้ก็มาดินเนอร์ค่ะทุกคน
เนอ
มาดินเนอร์ค่ะ
ใส่ชุดคู่
ชุดคู่สีฟ้า กินยังละก่อนดี โอ้ยเสือปิวอ่ะ
เข้าผาม่านไม่ให้เสือเนี่ย
<laughs> โอ้ยเสือปิวอ่ะ
ใช่ยังประหลาดประหลาดมือนี่
หันพัดลมหนีแน่จังเนาะจะเข้า
ว่าได้มันฮ้อน
แม่หันเรื่องๆนะ
เอามันก็ต้องมีเอฟเฟกต์ไงก็แบบว่า
มันปิวมันเคี่ยงหนานะ
ไม่เคยเห็นในโฆษณาว่านางเอกโฆษณาเขาต้องแบบผมแบบสยายไง
โอ้ย
ใช้มือได้อยู่บ่
เอาเขาก็ใส่มือตัวกิน
ใช้มือเลยนะกินกันสองคน
ผู้ใดกินแล้วบ่ใส่มือ
จ้ะ หมายถึงใช้มือหยิบอาหาร โมโหหิวนั่นโมโหหิวนั่น
ดอกกระเจียวพี่น้อง ตอบคอมเมนต์เนี่ย
มาบอก
พี่ตุ๋ม
แซ่บ บ่น่าเชื่อว่ากูสิตำส้มตำได้เด้เพื่อน
บอกบ่พอ
เพื่อนตุ้มโอ้ยขออภัยท่านผู้ชม เพื่อนตุ้ม เพื่อนตุ้มอยากกินชานม
ส่งด่วน
อยากกินเยอะๆแบบไม่อ้วน มีบอ
ไก่คือแสบเหรอวะ แสบบ่
โอ้ยแซ่บเหรอเนาะไก่คาราเมล
<laughs> เกือบซอส
แซ่บอ่ะ วันนี้รู้สึกตำส้มตำแซ่บที่สุดใน3 มื้อที่ตำมาเลย
บ่เขามาหมู่บ้าน
เหรอเมื่อวานเขาว่ามันหวานไป ว้าว
ดอกแค่พี่น้องดอกแค่ลวก
อร่อย ไก่ทอดแซ่บดี
แซ่บแล้วเนาะ
เที่ยงเนาะ ประมาณเท่านี้ มีเหรอแค่นั้น มันแซ่บหรือข้าวหิวอะ
แซ่บ ส่วนที่ได้กิน
ก็สิจัดกล่องจัดไฟแล้ว รีวิวอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้อง ผมเจอแต่งหน้าทาไปถึงแต่ บ่าย 3
เบื่ออะ
เอาอีหลี
กระทะครีมปกติยามเช้าจั่งซี้
เวอร์
อืม
ซาบะ
เอา หน้าก็ต้องแต่งแต่เช้าตั่ว สิมาแต่งยามค่ำจั่งใด
โอเคทอดแซ่บมาก
หึ
มีการทอดแซ่บแห้ง
หาหนังเบิ่งแหน่เด้อมื้อนี้
ก็เช้าสีดาเนี่ย
ไม่เห็นพุธพฤหัสห่วย
จับว่า
แซ่บ
ดอกกระเจียวไม่ได้หยาบ
หือ
หยาบป่ะ
บ่หยาบหือ
อันนี้อ่อนๆเนาะ
อืมเอาตัวอ่อนมาลวก
ได้ป่ะ
หอมแดง โอ้แซ่บ
เดี๋ยว
อืม
แซ่บ
กินผักหลายๆ
ให้มันกิน
อุ๊ย
เนี่ย
เสื้อหลุดอ่ะ
คือหลายมันดูซีผลังบ่ได้
บ่แม่นสายเดี่ยว
อ้วนหลายไง
สายเดี่ยวมันขาด เว้าหยอก
ดอกแค่บกขมนะ ขมนิดนึง หายไปแล้ว อ้าวหายไปเลย
อะไร
หอมแดง
อุ๊ย
อุ๊ยโทษ
กินยังกับข้าวเจียว
ว่าให้กิน
ชิมเบิ่ง แซ่บอยู่เดะล่ะ เบิ่งไก่ทุกคน
ไก่คาราเมล น้องเจยถามว่า ไก่เขาไหม้ยังไก่เขาไหม้ยัง ยังไม่ไหม้ไม่ไหม้ หันมาอีกเทื่อนึง กลายเป็นสีนี่แล้วพี่น้อง แต่ว่าอร่อยนะ อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เบิ่งเสือ ขึ้นคอ
อ๋อนี่คือผ่ากันเปื้อนเหรอ ไม่เป็นผ่ากันเปื้อนนะ
มันขึ้นคอ
น้องเจเอายังมักแน่ ใส่ยังแน่
ใส่ซอสฝาเขียว
อืม
ใส่เกลือเล็กน้อย
อืม
แค่นี้ เอ้ยเราก็ใส่ซอสหอยแค่นี้
มันก็แซ่บแต่ว่า
คนมันเห็ดแซ่บนะเนาะ บ่ต้องใส่หยังหลายก็แซ่บอ่ะว้าย
แซ่บอีหลี
เอาอีหลีแล้วเนาะ
อีหลี
กินผักไง กินแตะกับไร
อ๋อ คือเนี่ยกินตำบักหุ่งกับผักกับตัว อยากกินจัก100 ปี
ไม่เอา
ไก่
ไม่เอา
แซ่บ อืม ผักบัวไข่ KFC อีก
บอกไปพี่น้อง ส้มตำ
เดี๋ยว ขนาดใหม่นะเนี่ย
เขามีแป้งนะ
เป็นไง
แซ่บกว่า KFC ซะอีก
มันยังมีอยู่เลยแป้งพรแป้งอย่างนั้นเลย
มันใส่บ่ได้มันบ่แข็งโต แป้งพวกนั้นมันใส่มันละลายไปเลยตัว
อืมทอดมันไม่กินหอมนะ
กินผักแน่โอ๊ย
กินตำบักหุ่งเลยค่ะ ตำบักหุ่งกับผักก็ล่ะ ข้าวนุ่มมาก ข้าวดีทุกข้าวทุลิน เฮ้ย เช็ดเหนียวว่ะ
อิหยัง
ยิ้มแล้วนะ
บ่ได้อิ่ม
แซ่บว่ะ แซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋ว
เอาสิอีหลี
เอาชิมสิ เราก็เคี้ยว
อืม
อยากเห็นหอมแดงอ่ะนึกถึงแหนม
ส้มหมูอะ
แม่น ก็หมูที่ย่าเฮ็ดอ่ะนะ
อืม
แซ่บ ให้แม่ส่งมาได้บ่ <laughs> สุดยอด
ข้อยเฮ็ดให้กินก็ได้จั่งซั้น
เอ้ยเฮ็ดเป็นน่ะ
บ่เป็นก็เปิดเบิ่งเอา
โอ้บ่ได้อะบ่คือยายยายเฮ็ด เปรี้ยวพอดี
ก็สิบ่คือย่าตัวบ่ทันได้เฒ่าปานนั้นเนาะ
จ้า แต่งตัว แต่งตัวกับการกินโคตรสวนทาง
เอา ก็เอฟเสื้อผ้ามาบ่ได้ใส่ไปไสเนาะ <laughs> ก็ใส่กินข้าวอยู่ห้องตั่ว
อืม บ่ได้ใส่แว่นน่ะนะแนมบ่เห็น
คนเบิ่งไก่ เพี้ย
เบิ่งตรงมันใหม่อะนะ
อืม แต่ว่าแซ่บเลยนะ
เชื่อดีแล้วก็เติมข้าวเข้าไป อืม อืม
แซ่บบ่
อืม นี่ข้าวเข้าไปพอดีเป๊ะ
เป๊ะ
นึกว่า
มึงเสีย
วัดมาเลย
มึงเสีย ผ้ากันเปื้อน <laughs> โอ้ย ผักนะ
ดู <coughs> โควิดบ่กล้าไปกินร้านใด เลยไม่มีการรีวิวด้านไหนทั้งนั้นแต่ช่วงนี้ ไปกินอยู่บ้านแล้วน้องเจ้ย
ฮะ
ไปกินอยู่ห้อง
อืม ซื้อแนวมาเฮ็ดกินเองพี่น้อง
อืม
ได้หลายพร้อม
น้องเจ้ยว่าเขาจอยลงบ่
จ่อยลง
อืม ลูกคงกินนะ
เอาก็กินด้วยอ่ะมันชนกัน
เจี๊ยบ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลีหรือตัวใส่
แซ่บไปเลย แต่เธอเฮ็ดมามีสองอย่างที่แซ่บ
อิหยัง
ป่นปลาทู กับไก่ทอด
คือว่าจั่งซั้น
เพราะว่าเธอเฮ็ดให้กินสองอย่าง
ถามจริง
เฮ็ดให้กินแค่สองอย่าง มันก็เลยแซ่บสองอย่าง <laughs> ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็แซ่บนะ ปลาราดพริกอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาละ
แซ่บ
ปลาราดพริก
กระทะมันน้อยรอบนั้นนะ
มันเจ้ยทอดปลา บอกปลามันจะทอดมันจะกรอบมากเลยนะอ้วน มันจะกรอบมากแล้วมันราดพริก พริกมันจะสามรสมีเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดลงตัวมากเลยอ้วนมันจะแบบเขาจะทอดปลากรอบๆเลยเพิ่นก็เอาปลาลงไปทอดในกระทะไอ้ฝ่าแหมพี่น้อง ติดกระทะมาปลาแบบว่ามุ่นอุ้ยปุ้ยแหมนึกว่าแอนเฮ็ดปน แต่ว่ารสชาติดีนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าปลามันอะไรถึงปะ กระทะมันอัน มันเป็นน้ำเอียงกระทะ
มันติดกระทะ
นี่
ปลามันอาจจะแบบว่าโดนละมั้ง
เขาก็คิดว่าเขาจะได้กินปลากรอบๆ
เป็นยังไง
นึกว่าป่นปลาพี่น้องป่นปลาราดน้ำพริกอะนะแบบว่ามันมุนอีหลี
พ่อยบอกว่าบ่ได้ยินเสียง
ไม่ได้เปิดเสียงเหรอ
เปิดแล้วนะ
ตัวเองลองเปิดเสียงฟังดิ
มันสิได้ยินเสียงหยังเสียงเว้ากันหรือเสียงกิน <laughs> แต่เสียง
แต่เสียงกินบ่ได้มีไม้ขนาดนั้น
คันเสียงกินบ่อยากให้ได้ยินย่านคนอื่นขี้เดียดเนาะ
มันจะเป็นแจ๊บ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 จุบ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 เจ็บเจ็บเฮ้ยแต่ ผู้เขาเบิ่งเขามาเบิ่งเสียงแบบนั้นเลย
พูดดังๆกินดังๆเพิ่นว่า
เฮ้ยอย่างนี้ละวะ
ก็แม่นเนาะ กินดังๆกินดังๆยำดัง
เขาสิออกจากสอง
ๆคุณไพลินบอกว่าให้ยำดังๆยำดังๆยำดังๆบ่ดังวะมันต้องติดไมค์เนาะ
ซื้อไม้หัวกล่องมาติดเพิ่ม
คุณไพลินโทรหาแม่ในเด้อแม่เราถามหาล่ะ <laughs> ลูกหายแล้วอ่ะ
ไพลินซื้อประกันโควิดหรือยังไพลินซื้อประกันโควิดหรือยังได้ยินปะ
ได้ยิน
กันโควิดนะ130 บาทเอง ประกันฉีดวัคซีน
เมื่อหรอวะ
เขาต้องไปซื้อไม้มาติดเพิ่มถึงบ่
อืม
มันจังสิได้ยินเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ มันต้องเป็นไม้ที่แบบติดเสือเลยหรือเปล่าวะ
อืม
เนาะ เอามาติดใส่น้ำเจยนี่ไก่เป็นสายลากมานี่ เอาแบบสายก่อนนะเพราะว่า
อืม
แบบนี้มันแพงนะ
เครือเทศ
เพราะว่าเขาไปซื้อใหม่มากินดีกว่า
ดอกแคพี่น้อง ไข่ทอดชะอม
จุ่มน้ำอันนี้นึง
อันนี้ดอกกระเจียว
จุ่มมันเข้าไป
โอ้ยส้มตำมือเหรอ
จุ่มน้ำส้มตำเอา
อืม ดอกกระเจียว
อิ่มบ่
อิ่มแล้วล่ะ
แล้ว อิ่มแล้ววังเกะ
อิ่ม มันคือต้องมาเฮ็ดท่าเดียวกันกับฉัน
อ๋อฉันบนแฮมเธอเลย อิ่มแล้ววันนี้ รีวิวการกินข้าวช่วงโควิด มื้อนี้แซ่บอยู่เด้ แบบว่าแซ่บรองลงมาจากไอ้มื้อที่เฮากิน ป่นปลาทูน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวจะไปหาลองไปหาซื้อไม้มาติดเบิ่งได้อพี่น้อง เนาะน้องเจยเนาะ
จ้า
จะได้แบบได้ยินเสียงกินชัด
จัดไป
ๆจัดไป เออ อิ่มว่ะ
อิ่มว่ะ โอเคพี่น้อง ก็หมดแล้ว การกินข้าวมื้อนี้เป็นไงพี่หมี
แซ่บ
อิ่มหนำสำราญ
ใช่ วันนี้น้องเจ้ยทำกับข้าวให้ปลอบใจ
โอเค ก่อนสิไปก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเราจะ เป็นแบบหลานไง
อ๋อ
เวลาบอกให้มันกด Subscribe หน่อยมันบอกว่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย บ่มี energy เลย
โอเค
ไม่ผู้ใดกด
ทุกคนก่อนจะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกด
กดไลค์ กดแชร์
subscribe กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยค่ะ
เยอะด้วยค่ะ
มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าหรือไลฟ์สดหน้าถัดไป
คลิปหน้าเขาจะกินยังอะไรสุดหนาแมน อาจจะไม่กินแล้วก็ได้อาจจะทำอย่างอื่น แมนมองเยอะ นี่
แล้วน้องเจ้ยจะมาสอนแต่งหน้าสวยๆจริงๆพี่น้อง <laughs> บ่มีใครบอกว่ามึงมาตกว่าแต่งหรอกนะ โอเคไปแล้วพี่น้อง
ยางเขามานึกว่างิว
เอาเธอเบิงในกล่องมันเบามากเลยนะเธอเบิง โอเคไป
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ